นะครับคนต่อไปเชิญได้เลยนะครับ อ่าในนี้ใครยังไม่ซื้อกลุ่มปิดบ้างไปกดซื้อได้เลยนะ
เดี๋ยวรอให้มิมปักหมุดสักครู่เด้อ ผมให้ดูบรรยากาศรวมๆแล้วคุณผู้ชมนะอาจจะไม่ได้ยินเสียงที่น้องเขาคุยกันนะเพราะว่า มันเร็วมากนะครับอาจจะคุยอะไรได้ไม่เยอะนะฮะ
ขอบคุณครับเชิญครับ
ทัชถ่าย ถ่ายรูปแล้วไปนะฮะพอเดี๋ยวจะได้ไปส่งไปซ้อมคอนเสิร์ตกันอีกนะครับ
พี่แพรปัก ปักกลุ่มปิดให้หน่อย
กำลังปักกลุ่มปิดนะฮะสักครู่ใจเย็นๆกันนะครับ
ขอบคุณครับเชิญครับ เดี๋ยวกลุ่มเดี๋ยวกลุ่มปิดจะปักลิงก์ให้นะครับแล้วกดเข้าลิงก์ได้เลยนะ
พี่โจไปยืนอีกด้านได้ไหมครับจะได้เห็นหน้าน้องตอนถ่ายได้ครับสักครู่นะฮะรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เดินไปให้ พี่โจได้นอนหรือยังนะครับยังไม่ได้นอนหรอกครับนะฮะ แต่ทุกอย่างเพื่อแฟนคลับผมทำได้เสมอไอ้ยา มาแล้วตามใจตามใจคนอยากดูหน้าน้องนะ
บอกก่อนนะอันนี้เป็นแกงเวียดนามนะครับที่มา
นี่ แกงเวียดนามเหรอครับโอ้โห
นี่คือแกงเวียดนามที่มา
ตามมาไกลมากคุณผู้ชม อ่าปักหมุดแล้วนะครับผมนี่ คลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะครับเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเมื่อคลิกลิงก์แล้วนะครับระบบก็จะมีการแนะนำนะฮะขั้นตอนในการชำระเงินนู่นนี่นั่นนะครับผมก็จัดการได้เลยเสียงผมเริ่มไม่มีแล้วคุณผู้ชมอาจจะแหบๆหน่อยขออภัยด้วยนะ เป็นวันที่เราต้องทำงานกันเยอะแยะมากมายนะฮะ เออผมอยู่ได้ประมาณนี้นะให้เห็นหน้าน้องนะจะได้เร็วๆไม่ได้ไปขวางทางเขานะครับ
ขอบคุณครับ ขอคนละหนึ่งช็อตครับขอบคุณนะครับ
เออพี่โจตามใจตามใจอยู่แล้วแหม
เอาเอาแค่คนละ
เมื่อไหร่ที่มีพี่โจเมื่อนั้นก็จะตามใจตลอดนะ
เป็นวิดีโอเหรอครับ อ๋อโอเค
เสียงผมเริ่มไม่ไหวแล้วอาจจะฟังดูขัดหูขัดตาไปหน่อยนะฮะ
ตกใจ
พี่ตุ้ย พับพับแพบแพบแพบเลยไม่ต้องรอ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ
เออแต่เขาไม่ได้คุยอะไรกันเยอะเนาะก็เลยแบบ ไม่ได้ใส่สารมุนิเก็บเสียงมานะผู้ชมนะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆเพราะว่า
อ้าวกลุ่มปิดเข้าเร็วกลุ่มปิดเข้าเร็วกลุ่มปิด
เออ
กลุ่มปิดกลุ่มปิดกลุ่มปิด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 
พี่แชมป์ครับมีคนถามว่าทัชมือพี่โจได้ด้วยได้ไหม
มาทัดเลยครับบัตรห้าพัน อันนี้ เก็บมาจ่ายสดหน้างานให้ทัชเลย
ครับ
ต้องขอวิดีโอ แล้วกวนให้
โอ้ต้องการน้ำมะนาวเป็นอย่างยิ่งเพื่อเสียงที่กลับคืนชีพมาฮะ เดี๋ยวคืนนี้ไม่มีแรงร้องเพลงของอิงฟ้านะครับ
ขอบคุณครับ
อ่าไป ด่วนๆเลยด่วนๆเลย
โอเค
เอออยากจะเข้าไปใกล้กว่านี้แต่กลัวขวางทางเขานะเอาเข้าๆเอาเดี๋ยวยื่นไปให้ดูนี่ยื่นไปให้ดู
มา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 
อ่าโอเคโอเคโอเคเอาพี่แชมป์ พี่แชมป์ถ่ายเลยพี่แชมป์จะได้ไวนะ ทีละแชะทีละแชะไปเลย
โอ้ พี่มาเดี๋ยวผมทำให้
เออเออเอาพี่แชมป์ถ่ายเอาพี่แชมป์
เอาเป็นดุกดิกหรือว่าเป็นพระรูปครับ
เออ
อ่าวิดีโออ่ะหนึ่งสองสาม
อาวิดีโอ อ่าไปรัวๆกดไปรัวๆอย่างนั้นอย่างนั้นเยี่ยม
อ่ะ
เยี่ยม
โอเคครับ
เออ
ห้าสิบบาท
มันจะได้เร็ว บัตรห้าพันที่ซื้อเอาไว้แล้วใครอยู่ข้างนอกเนี่ยคุณจะมาก็ได้นะ
ขอบคุณครับอ่ะคนต่อไปมาแล
เข้ามาข้างในยังยังทันเนาะ จะจะได้ไม่พลาดโอกาสไงนี่มองมุมนี้นะแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรรอ
้ว
เข้าคอนเสิร์ตทีเดียวก็ไม่เป็นไรนะ แฟนคลับต้องการยังไงตามใจแบบนั้น
โอ้ยเดี๋ยวนิ้วหักเดี๋ยวนิ้วหัก
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้หัก
พี่นิ้ว
บีบซะแรงนะใจเย็นๆนะ
โอเคครับ
คิดห้าไว้เลยนะคิดห้าไว้เลยนะคะ
อ้าว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ้าวแถวต่อไปไหนแถวที่สาม
แถวต่อไป
stand up
อย่าลืมครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะฮะสำหรับกลุ่มปิดนะครับคลิกเข้ามา
แถวสาม stand up ถ่ายรูปเสร็จอย่าลืมมาเก็บตรงนี้ด้วยนะ
สามร้อยเก้าสิบเก้า ชำระเงินพร้อมเข้าชม
อ๋อเดี๋ยวตั้งลงตรงนี้เลย
นะฮะคอนเสิร์ตอิงฟ้าแบบออนไลน์ในค่ำคืนนี้นะครับสองทุ่ม
โอเคเอาแถวสามต่อคิวต่อคิว ไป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  โอ้โห
แวบๆไปดูบรรยากาศคนรออีกรอบ
อาเก็บมือแต่หัววันเลยเผาหัวเลย
โอ้โหนี่มันแน่นขนาดนี้นะ
อ่า แถวนี้ต้องรอแป๊บนึงนะครับ
แน่นขนาดนี้นะ แน่นจริงๆเลิศ เออ มีใครอยากได้อะไรอีกไหมครับอยากให้ผม ถ่ายอะไรเป็นพิเศษบอกได้นะ เรายืนมุมนี้น่าจะเห็นชัดที่สุดนะครับ
อ้าวขอบคุณนะครับ
พี่ติดใช่ไหมใช่ใช่ใช่ครับผม ไม่ว่าจะเป็นหมดทุกคนเลย
เอ่อ
เอา เอาที่เราที่เราตอนนี้มาว่า แต่ว่า standby ไว้เผื่อมีมุมหลุดมุมแบบนี้กดเลย โฟกัสสับคนที่ทำ
โอเค กลุ่มปิดยังซื้อได้อยู่ครับคลิกลิงก์นะฮะด้านล่างได้เลยนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าพร้อมดูออนไลน์คืนนี้ หวังว่าไลฟ์จะไม่ขิดนะครับพี่โจไม่ขิดฮะเอาต้อง
เอาละครับอ่ะ
ชี้แจงนิดนึงเพราะว่า
ขอบคุณ
ไลฟ์ที่ผมไลฟ์อยู่ตอนนี้มันเป็นไลฟ์
ขอบคุณครับผม
mobile นะครับ
ขอบคุณคร
ผ่านเคัรือข่าย
บ
เอ ไอ เอส แต่ว่า Live โอบีก็คือไลฟ์คอนเสิร์ตคืนนี้เนี่ยมันเป็นระบบ
อ่า โอ้มือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว มือสั่นแล้วเอาเอาแล้ว
Leased Line อินเทอร์เน็ตซึ่งแน่นอนว่าจะไม่มีใครมาแย่งสัญญาณ
ไม่ดูแล้ว เอาคนต่อไป
ความแรงหรืออะไรสักอย่างก็ตามแต่นะฮะมันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของเราโดยเฉพาะนะครับหมายความว่า
โอเคครับ
Leased Line ก็คือ จะไม่มีสัญญาณรบกวน
Thank you
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีทางผิดแน่นอนนะครับอันนี้
เสร็จแล้ว โอเคคิวต่อไปเชิญเลย
จากที่ทางทีมโอบีเขาได้ชี้แจงมาแล้วก็ทำการซักซ้อมเป็นอย่างดี เมื่อช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมาในช่วงซ้อมคอนเสิร์ตของน้องอิงฟ้านะครับ
เอามองกล้องมองกล้องมองกล้อง
สบายใจได้คุณผู้ชม
อ่าโอเคประมาณล้านรูปแล้ว มาครับคิวต่อไปอ้าวขอเสียงให้เต้าบอสเลยครับ
อ้าว ตาบอสครับ โอ้โห สุดยอด I love you โอ้โห โอ้โห พี่กุ๊กกิ๊กกลับยัง พี่กุ๊กกิ๊กไปแล้ว ไปแล้วนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้จากที่เข้าไปคุยคร่าวๆนะ แกบอกว่าแกมีถ่ายละครต่อ ผมผมถามว่า เออ จะได้ดูคอนเสิร์ตอิงฟ้าคืนนี้ไหม เขาบอกว่ามีถ่ายละครต่อนะครับ โอ้แต่เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะแบบ คุณผู้ชมเคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ไหม ดาราไทยอะดาราไทยอะ เออแบบ นึกออกไหมดาราไทยเป็นแฟนคลับของดาราไทยอะเออ มันเป็นอะไรที่ผมว่าเซอร์ไพรส์นะสำหรับผมนะ นะฮะ มัน มันซึ้งอะจะร้องไห้นะน้ำตาจะมาละดราม่าเฉย
เดี๋ยวขยับได้เลยนะครับคิวต่อไปนะครับ
เดี๋ยวนะไล่อ่านคอมเมนต์อยู่ใจเย็นนะทุกคนผมถือกล้อง ผมถือกล้องมือขวาผมอ่านคอมเมนต์มือซ้ายนะฮะแป๊บนึงนะ พยายามตอบทุกคน บัตรสามเก้าศูนย์ยังเหลือไหมครับจะไปหน้างานเหลือฮะมาเลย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 
โอเคขอบคุณนะครับเอาคิวต่อไป
มาเลยจ้า รีบมาโชว์ดีซีรถติดมากๆนะรถคนเยอะ
เอาค้างรัวๆยกรัวๆถ่ายรัวๆนี่ประมาณ
เชื่อใจพี่โจขอบคุณครับโอเคนะฮะ มีปัญหาอะไรผมวิ่งไปโอบีทันทีนะครับไม่ต้องห่วงแต่ไม่มีปัญหาแน่นอนรับประกันได้เพราะเราทำการ
สามพันห้าสิบรูปนะครับขอบคุณครับ
recheck มาแล้วประสบการณ์สอนให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องพัฒนานะ
โอเคมองกล้องได้เลยครับ
นะครับ พี่โจสู้ชีวิตยิ่งกว่าสู้ไปค่ะครับผม นะฮะ
มองกล้องได้เลยครับขอบคุณนะครับ
ใช่ นะลิงก์ปักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอเค
ยังซื้อได้อยู่สำหรับกลุ่มปิดนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
เอาคุณพี่มองกล้อง
สำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะฮะไม่รู้ว่าจะต้องกดอะไรยังไงชำระเงินยังไงเข้าลิงก์ไปเลยมันมีสอนหมดนะครับ
ขอบคุณครับคิวต่อไปได้เลย
ครับนะฮะมันคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมนะมันจะมานั่งคงนั่งคิดอะไรมันก็ แหม่เสียลมหมด นะเพราะฉะนั้นทำการเช็คทำการอะไรให้มันเรียบร้อยนะฮะไม่ใช่มาเช็คเอาหน้างานมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ เอออะไร เออ เออมันต้องอย่างนี้คึกคักคึกคักตั้งแต่กลางวันคึกคักแต่หัววันเลยคุณผู้ชม นะ อ้าวดูบรรยากาศคนอีกรอบ คนยังรออยู่หลายแถวเลยอ่ะโอ้โหเยอะจัง เออ เออเอาเข้าไปเอาเข้าไป ดาราปลื้มอิงฟ้าเยอะใช่ฮะอันนี้เห็นด้วย นะพี่จอดรถเต็มยังครับไม่ทราบเลยครับเพราะยังไม่ได้ลงไปนะฮะต้องลองมาวนเวียนดูกันก่อนนะครับ